สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนล หรือกบอ้วนกินง่ายๆนะครับวันนี้มาเบิ่งอ่า สิพามาชมอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับอ่าอนุสาวรีย์ชัยนะครับ ตอน ยามมื้อคืนนะครับ ตอนกลางคืนนะครับอ่าว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับอ่าก็รถก็สิบ่ค่อยหลายนะครับ ถ้าค่ำมารถก็บ่ค่อยหลายหรอกครับเพราะว่าเบิ่งแล้วรถสิบ่ค่อยติดปานใดเด้อครับอยู่แถวนี้ครับ นะครับอ่าเป็นภาพถ่ายจากสกายวอล์กนะครับอ่าสกายวอล์กทางรถไฟฟ้านะครับ นะครับ ทางเทิงก็สิเป็นรถไฟฟ้านะครับรถก็สิแล่นมาตลอดนะครับ อ่าก็มาชมรถไฟฟ้านำกันเด้อครับชมรถไฟฟ้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ชมอนุสาวรีย์ นะครับอ่า เบิ่งอนุสาวรีย์ชัยนะครับอ่าตอนนี้เมื่อคืนนะครับ ตอนกลางคืนนะครับอ่านะครับ นะครับชมไปนำกันเลยเด้อครับอ่าอย่างน้อยก็สิมีรถไฟฟ้าแล่นมานะครับ จะมีรถไฟฟ้าวิ่งตลอดนะครับนะครับเบิ่งทรงแล้วรถก็สิบ่ค่อยติดปานใดเด้อครับอยู่แถวนี้ครับ ชมไปนำกันเลยนะครับ แล้วเมื่อคืนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับรถไฟฟ้ามาแล้วนะครับนะครับนะครับถือว่ามาชมมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ ช่องเว็บช่องกบอ้วนเด้อครับ ช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับหรือกบอ้วนกินง่ายๆนะครับนะครับรถไฟฟ้ามาแล้วครับนะครับ นะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามนะครับนะครับแถวนี้ก็ที่คนยังยางอยู่นะครับยางตั้งแต่ไกลบอกกับยางหลายนะครับ รถไฟฟ้าก็ติดไปมาตลอดนะครับตลอดนะครับนะครับ นี่นะครับตอนกลางคืนก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะครับ นะครับ ชมไปด้วยกันเลยนะครับ ก็นี้นะครับเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับมุมสะพานลอย นี่นะครับ ทางข้างหลังอ่ากบวันกับพุ่นไปทางราชวิถีอะไรเนี่ยครับ นี่นะครับรถไฟฟ้าก็แล่นไปแล่นมาตลอดเวลานะครับแล่น ครับ ครับต้องมาลงกันเลยนะครับนะครับรถไฟฟ้าก็มาแล้วนะครับนะครับ นะครับไฟฟ้าสวนกันนะครับ ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับว่าขอจบคลิปส่ำนี้นะครับว่าสวัสดีครับ